สวัสดีครับมาพบกับครูปิงนะครับในรายวิชาอาเซียนศึกษานะครับเรายังคงอยู่หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับอ่าเพื่อนบ้านอาเซียนนะครับวันนี้เราจะมาศึกษาในถึงสองประเทศนะครับก็คืออินโดนีเซียและประเทศลาวนะครับอ่ายังจำได้ไหมครับว่าครั้งที่แล้วเราคุยประเทศอะไรครับ บรูไนดารุสลามนะครับแล้วก็ประเทศกัมพูชานะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาชมนะครับวันนี้เราจะมาทราบอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยเราก็จะทราบในเรื่องของเมืองหลวงสกุลเงินนะครับและรวมไปถึงในเรื่องของชุดแต่งกายประจำชาติในแต่ละประเทศนะครับตรงนี้ เริ่มเลยนะครับเราจะมาดูก่อนก็คือประเทศอินโดนีเซียนะครับอ่าอินโดนีเซียนะครับก็อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับและเป็นหนึ่งในประเทศก่อตั้งครับอ่าชื่อเป็นทางการนะครับก็คือสาธารณรัฐอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดนะครับในโลกเลยนะครับก็ตั้งอยู่ระหว่างสองมหาสมุทรนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรของอินเดียและแปซิฟิกนะครับตรงนี้มีพรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียนะครับในอยู่ทางหมู่เกาะของบอร์เนียวนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็มีพรมแดนนะครับทางด้านตะวันออกติดกับประเทศปาปัวนิวกินีนะครับแล้วก็ติมอร์เลเต้นะครับตรงนี้จะเห็นว่าตราสัญลักษณ์ของประเทศอินโดนีเซียนะครับก็จะเป็นพญาครุฑนะครับตรงนี้นะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ เรามาดูเมืองหลวงก่อนนะครับเมืองหลวงก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า นอกจากเป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซียแล้วยังเป็นสถานที่ตั้งสำนักเลขาธิการอาเซียนนะครับอ่าอยู่ที่กรุงจาการ์ตานั่นเองนะครับต้องถามว่าสำนักเลขาธิการอาเซียนมีไว้ทำไมครับก็คือเป็นที่ติดต่อประสานงานนะครับแก้ไขปัญหาหรือต่างๆประชุมอย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่นั่นเลยนะครับตรงนี้กรุงจาการ์ตานะครับเป็นเมืองหลวงของอินโดนีเซียนะครับและเป็นเมืองหลวงที่ ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเพราะว่าพื้นที่เขาเยอะมากเลยนะครับตรงนี้ตั้งอยู่ในหมู่เกาะชวานั่นเองนะครับทางด้านฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือนะครับแต่ได้ยินข่าวมาว่า กรุงจาการ์ตาที่อยู่ในหมู่เกาะชวาเนี่ยพื้นที่ค่อนข้างที่จะจำกัดใช่ไหมครับการขยายหรือประชากรเพิ่มจำนวนเนี่ยมันก็ต้องการพื้นที่ที่กว้างขึ้นใช่ไหมครับจึงมีการ ลงความเห็นกันว่า จะย้ายกรุงจาการ์ตาเมืองหลวงเนี่ย ไปอยู่ที่เกาะบอร์เนียวครับซึ่งมีพื้นที่กว้างและติดมาเลเซียด้วยนะครับตรงนี้ก็ลองดูรอดูต่อไปนะครับว่าจะมีการย้ายอย่างไรบ้างนะครับเพราะว่าประเทศก็ต้องมีการพัฒนาขึ้นใช่ไหมครับตรงนี้ ในส่วนของสกุลเงินนะครับที่เราเห็นก็โอ้มีหลากหลายเลยนะครับ ตรงนี้ ประเทศอินโดนีเซียนะครับหรือสาธารณรัฐอินโดนีเซียเนี่ย ก็ใช้เงินสกุลก็คือรูเปียนะครับอ่าอินโดนีเซียรูเปียแล้วก็ธนบัตรก็จะมีจำนวนหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ หนึ่งพัน รูเปียนะครับ ห้าพัน รูเปียจนถึง ห้าหมื่น รูเปียก็ยังมีเลยนะครับตรงนี้ ก็แต่ถ้าเป็นบ้านเรานะครับก็จะอยู่ที่แบงค์ธนบัตรใบละ หนึ่งพัน บาทใช่ไหมครับแต่ของเขาค่อนข้างจำนวนเยอะตรงนี้นะครับ ชุดเครื่องแต่งกายต้องบอกไว้ก่อนว่า ชาวอินโดนีเซียเนี่ยนับถือในเรื่องของศาสนาอิสลามส่วนมากนะครับตรงนี้ชุดก็จะคล้ายๆกับไม่ว่าจะเป็นบรูไนนะครับก็จะมีที่คลุมผมนะครับตรงนี้เคบายานะครับเป็นชุดประจำชาติของอินโดนีเซียนะครับสำหรับผู้หญิงก่อนนะครับก็จะมีลักษณะแขนยาวใช่ไหมครับเพราะว่าบรูไนก็แขนยาวเช่นเดียวกันใช่ไหมครับตรงนี้มีการผ่าข้างหน้านะครับใส่กระดุมไปตรงนี้นะครับมีเสื้อส่วนมากจะสีสันสดใสนะครับมีการปักฉลุนะครับเพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้จะเป็นลักษณะของผ้าบาติกนะครับอ่าสำหรับการแต่งกายของผู้ชายนะครับมักจะใส่เสื้อแบบบาติกเช่นเดียวกันนะครับมีการนุ่งกางเกงขายาวและใส่สโลงนะครับตรงนี้จะอยู่บ้านหรือประกอบพิธีกรรมเกี่ยวกับทางศาสนานะครับก็คืออย่างเช่นการละหมาดนั่นเองนะครับอ่าก็เป็นอ่าเขาเรียกว่าลักษณะเอกลักษณ์ของประจำชาติแต่ละชาตินะครับตรงนี้ ประเทศต่อมาครับบ้านพี่เมืองน้องเลยนะครับตรงนี้อ่า นักเรียนอาจบางท่านอาจจะเคยไปเที่ยวแล้วนะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับอ่าแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นพี่เมืองน้องติดกันนะครับจริงๆแล้วก็ภาษาบางภาษานะครับก็มีความคล้ายคลึงกันนะครับประเทศลาวนะครับหรืออย่างเรียกเป็นทางการว่าสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะครับเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลเลยนะครับตรงนี้หรือล็อกแรนนั่นเองนะครับตรงนี้แต่ของเขาประเทศเขานะก็ยังมีข้อได้เปรียบคือทรัพยากรเยอะครับและติดต่อประเทศสมาชิกหลายประเทศด้วยนะครับตรงนี้อ่ะ อันดับแรกนะครับมีพรมแดนติดต่อก่อนนะครับอ่าจีนทางด้านตอนเหนือนะครับโอ้โหแหล่งเศรษฐกิจที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับตรงนี้ตอนนี้ประเทศลาวกำลังจะสร้างทางรถไฟนะครับซึ่งเชื่อมต่อกันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการคมนาคมนะครับตรงนี้ติดต่อเมียนมาทางด้านทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือนะครับโอ้โห ติดต่อเลยนะครับติดต่อต่อมาครับเวียดนามทางทิศตะวันออกนะครับติดกับเวียดนามแล้วก็ในส่วนของกัมพูชานะครับกัมพูชาก็จะเป็นทางด้านตอนใต้นะครับ และก็ทางทิศ ตะวันตกติดกับ ประเทศไทยนะครับและก็จะมีบางช่วงนะครับที่กั้นโดยแม่น้ำโขงนะครับตรงนี้ก็แม่น้ำโขงก็ถือเป็นแม่น้ำสายหลักนะครับแม่น้ำเศรษฐกิจก็ใช้ในเรื่องของอุปโภคบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทยและฝั่ง ประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศลาวนี่แหละครับ เรามาดูเมืองหลวงกันบ้างนะครับ ก็เวียงจันทน์นะครับ เป็นเมืองหลวงนะครับ และเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลาวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีลักษณะใกล้ๆกับบ้านเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของ ภาพทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นอาณาเขตนะครับ ที่ติดต่อกับประเทศไทยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาพใหญ่นะครับ ก็จะเห็นทางด้านเหนือติดกับจีนนะครับ แล้วก็มีการจัดสรรในเรื่องของตรงนี้เป็นแผนที่รัฐกิจนะครับ บอกในเรื่องของการปกครองเห็นไหมครับว่าติดกับเวียดนามด้วย ติดกัมพูชาติดไทยนะครับ ในส่วนตรงนี้ ในส่วนของสกุลเงินกันบ้างนะครับประเทศลาวนะครับ ก็ใช้เงินกีบนะครับ ในการซื้อขายติดต่อกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีธนบัตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบละ หกหมื่น กีบนะครับ หรือ สิบ กีบก็มีพันกีบก็มีนะครับ ตรงนี้ในส่วนนี้ก็มีหลากหลายให้ได้เลือกใช้กันนะครับ ชุดประจำชาตินะครับ ตรงนี้ถ้า ถ้าเรานักเรียนไม่เห็นธงเนี่ยจะนึกว่าเป็นของประเทศไทยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราก็มีวัฒนธรรมคล้ายๆกันนะครับ ตรงนี้พอเราอยู่ด้วยกันนะครับ ในภาคอีสานเราก็มีผ้าซิ่นเช่นเดียวกันนะครับอ่ะชุดประจำชาติชาติของเรานะครับอ่ะผู้หญิงแน่นอนใส่ผ้าซิ่นนะครับ ก็คล้ายๆกับประเทศไทยเลยเนาะแล้วก็เสื้อครับแขนยาวทรงกระบอกนะครับ ตรงนี้สำหรับ ผู้ชายนะครับ ก็จะแต่งกายค่อนข้างที่จะลักษณะสากลนะครับ หรือการนุ่งโจงกระเบนนะครับ คล้ายๆกับไทยอีกแล้วนะครับ ตรงนี้มีการสวมเสื้อชั้นนอกนะครับ แล้วก็มีกระดุมเจ็ดเม็ดนะครับ คล้ายๆกับชุดพระราชทานของของไทยนี่แหละครับ สวยงามเลยใช่ไหมครับ ตรงนี้ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของประเทศอินโดนีเซียและประเทศลาวนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็อย่าลืมทบทวนแบบฝึกหัดด้วยนะครับ วันนี้ครูปิงขออนุญาตลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ สวัสดีครับ